สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต้มน้ำจับเลี้ยงกันนะคะ เราซื้อมาเป็นชุดแบบนี้นะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นสมุนไพรหลายชนิดนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกหล่อฮังก้วยนะคะ แยกไว้ก่อนค่ะ เราก็ต้องเอาเขานะคะ มาล้างน้ำค่ะ เพื่อเอาฝุ่นออกค่ะ ล้างแค่น้ำเดียวก็พอค่ะ แค่เอาฝุ่นออกนะคะ น้ำจับเลี้ยงนะคะ เขาจะช่วยเรื่องร้อนในนะคะ แล้วก็ ช่วยให้ชุ่มคอค่ะ เวลาเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินอุ่นๆก็จะชุ่มคอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักเขาออกก่อนนะคะ เอาน้ำออกค่ะ สำหรับลูกหล่อฮังก้วยนะคะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดเขานะคะ ให้สะอาดก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบีบเขาค่ะ นี่นะคะ เปลือกนี่เราก็ หักเขานะคะ เป็นเล็กๆค่ะ แล้วก็เอาลงไปต้มได้เลยค่ะ แต่ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าที่เปลือกเขาจะมีความหวานนะคะ อันนี้เราก็หักเขาอะค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ความหวานของเขาจะได้ออกมานะคะ หล่อฮังก้วยนี่จะหวานกว่าน้ำตาลนะคะ ประมาณ100กว่าเท่าอะค่ะ เขาจะมีความหวานหอมนะคะ แล้วก็คนเป็นเบาหวานก็ทานได้ค่ะ ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นสูงค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ ต้มน้ำได้เลยนะคะ ใช้น้ำเปล่า 3 ลิตรค่ะ ก็เปิดแก๊สต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำได้เลยค่ะ เปิดแก๊สแรงได้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาเดือดเลยค่ะ จะได้เร็วๆค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มในหม้อกันเลยค่ะ อันนี้เราก็ตั้งน้ำแล้วนะคะ แล้วก็เปิดเตาค่ะ น้ำนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่านะคะ ปริมาณ 3 ลิตรค่ะ แล้วก็เท เขาลงไปเลยค่ะ เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ เราจะต้มจนเขาเดือดนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนะคะ ตอนเขาเดือดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เปิดไฟแรงสุดนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ เขาก็จะเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลดไฟค่ะ ลดไฟให้เหลือไฟกลางนะคะ แล้วก็เราก็จะต้มต่อไปอีกประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เพื่อที่ว่าสมุนไพรอะค่ะ เขาจะออกมาให้หมดค่ะ ต้มอีกประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ไฟกลางค่ะ ตอนนี้เราก็ ต้มเขาจนเดือดได้ที่แล้วนะคะ ต้มอีก 15 นาทีนะคะ เขาก็จะ ดำอย่างนี้ค่ะ ขอชิมก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะค่ะ2ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เขาละลายนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัก กากเขาออกนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะเอาหม้อเปล่านะคะ มาค่ะ แล้วก็เอาผ้าขาวบางนะคะ คลุมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาน้ำจากจับเลี้ยงที่เราต้มนะคะ มากรองผ้าขาวบางอีกทีหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เราใส่น้ำตาลน้อยนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ เติมน้ำตาลเพิ่มได้ค่ะ ค่ะสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ คลิปนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ